สวัสดีนะคะพ่อแม่พี่น้อง วันนี้น้องฟ้าจะมาทำน้ำแกงขนมจีนนะคะ แกงป่านะคะ หรือว่าแกงโคนนะคะ มาเล่กันเลยค่ะส่วนผสม เนี่ยก็เราใส่น้ำโกนตั้งโกนถึงก็จุดไฟนะคะ เดี๋ยวเราจุดแก๊สโกน อุ้ยตายมันบุ่มขึ้นหน้าดิ นี่นะคะทุกคนเราเปิดตั้งไฟก่อนให้น้ำมันเดือดเดือดอุ่นๆนะคะ ซึ่งเรามาผสมกันเลย มีป่าปองนะคะซึ่งกาเครื่องแกงพริกนะคะ ยี่ห้อนี้เลยแกงคั่วพริก ปลาโตยนะคะของปลาโตยใครใจยอกในก็ได้นะคะช่วงตัวนี้นะคะ ป่าป้องเราใช้ซ้ำแม่คั่วก็ได้มันก็ร้อยนะคะแต่น้องฟ้าใช้ซีเชฟนะเพราะมันจะหอมมากปลาสาดีนะคะ มาเล่กันเลยค่ะ เกะป่าป้องโกนนะคะ ระวังบาดมือนะคะ ใส่ในถ้วยเลยนะคะ เอาตั้งน้ำเอาตั้งเยื่อเลย ฟ้านี่เราใส่ในปองเลยถึงก่อยไปทิ้งทีเดียว ตึงกาเครื่องเกงนะคะ นี่นะคะตึงก็เครื่องเกงเลย เราใส่รักขึงก็ได้ใครชอบกินเผ็ดนะคะก็ใส่หมดไปเลย น้องฟ้าไม่ชอบกินเผ็ดต่อดอยนะคะ <laughs> เผ็ดพอดีนะคะตึงกาเราก็คนกันเลย ให้เครื่องแกงกับ เครื่องแกงนะคะ ซึ่งกาป่าปองให้มันเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ เนี่ยก็ชายโชนกลางเลย ขยี้นะคะเครื่องแกงซึ่งกาป่าปองให้ข้าวกันนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวน้องฟ้ายี่โกน ให้เครื่องแกงกับพริกมันเข้ากัน เป็นสูตรที่ทำง่ายนะคะเพราะว่างบน้อยด้วยเราไม่จำเป็นต้องแบบใส่นู่นใส่นี่ใส่มากนะคะไม่ต้องทำเครื่องแกงเอง10 บาทนะทุกคนเครื่องแกงนั้น ถูกมากเราไม่ต้องปั้นเองเสียเวลานะคะอันนี้เป็นสูตรง่ายๆเลยทำน้ำแกงขนมจีนนั้นกินเองร่อยๆที่บ้านเลย นะคะ ซึ่งเราก็ยี่โกน เดี๋ยวมาแล่ตอนลงเลย นี่นะทุกคนเครื่องแกงเรายี่ซึ่งเราใส่หม้อเลยไม่ต้องรอน้ำให้เดือดนะคะเดือดไปพร้อมเครื่องแกงเลยเดี๋ยวน้องฟ้าวลงก่อน อ่ะโอเค เดี๋ยวใส่หม้อก่อนนะคะ ใส่ไปเลย แควกให้หมดเลยนะคะ นี่นะ สาวนามันมากสักคิดทุกคน ซึ่งเราก็ใช้ช้อนคนเลย ตักน้ำใส่ได้เลยนะคะ ที่ก่อน หอมมากค่ะเอาลงถึง ทุกคนชอบความเข้มข้นก็ใส่ปลาป่องเครื่องแกงไปอีกได้เลยนะ เปิดเลย นี่ค่ะทุกคนเดือดแล้วเดี๋ยวน้องฟ้าปิดแก๊สปิดไฟก่อนเดือดแล้วนะคะนี่ซึ่งเราตักใส่ถ้วยกินได้เลยนะจ๊ะ โอเค นี่นะคะ น้องฟ้าจะปรุงรสด้วยผงชูรสอย่างเดียวนะคะเพราะว่าเครื่องแกงเข้าปรุงไม้เรียบร้อยแล้วค่ะร้อยแน่นอนนะคะใส่แต่ผงชูรสอย่างเดียวเองค่ะสามารถที่จะกินคู่กับหนุ่มจีนได้เลยนะคะทำแกงป่าวันนี้นะคะ มันร้อยค่ะ ทุกคนลองใส่เลยนะคะ ใช้นึ่งเครื่องแกงพริกนะคะซองปลากระป๋องยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะซึ่งก็มาผสมกันซึ่งก็ใส่ลงหม้อได้เลยต้องก็ปิดฝ้าลอยมันเดือดนะคะซึ่งก็กินกับหนุ่มจีนได้เลยนะคะ รับรองว่าร้อยค่ะ นะคะลองไปทำกันแล่งบน้อยด้วยซึ่งก็ สบายนะคะไม่ต้องทำยุ่งยากไม่ต้องใส่ผักไม่ต้องใส่ไรนะคะ ซื้อถั่วมาแล้วค่ะเดี๋ยวกินกับถั่วกับแตงนะคะเนื่องจากวันนี้น้องฟ้าก็ขอบคุณนะคะ คนที่ซับสไครต์นะคะตอนนี้5 คนเลยนะคะก็ขอบคุณทุกคนเลยนะคะที่กด subscribe ติดตามน้องฟ้านะคะซึ่งก็มี FC คุณก้องกันนะคะก็ขอบคุณนะคะบ๊ายบายค่ะ รักทุกคนนะคะ ลองไปทำกันเลยนะคะ นุ่มจีนแกงปลาแกงโคนร้อยค่ะสูตรน้องฟ้าเองนะคะง่ายๆเลยวิธีง่ายๆเลยทุกคน เครื่องแกงก็10 บาทป่าปองก็18 บาทนะคะง่ายๆไม่ต้องจ่ายอะไรมากนะวันนี้ก็ขอบคุณนะบ๊ายบาย